คำว่าฮิญาบอย่างถูกต้องหรือไม่ก็ได้รับข้อมูลมาแบบผิดๆ
ครับขณะนี้เป็นเวลาสิบหกนาฬิกา
บางคนก็เลยคิดว่าการคลุมฮิญาบนั้นคือการคลุมหัวอย่างเดียว
หรือประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆนะครับก็เป็น ส่วนในร้านค้าเนี่ยตอนนี้เราเก็บหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ในส่วนของ
อันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่
กิจกรรมของนักเรียนนะครับอันนี้เป็นชั้นสามสนวี นะครับก็เป็นการมุฮาดะซะห์นะครับก็เป็นการสนทนากัน นี่นะครับ
جميع البدن إلا الوجه والكفين فقط.
นะครับก็เป็นการสนทนามุฮาดะซะห์กันนะครับ
พวกเราแล้วก็นักวิชาการก็จะต้องอธิบายให้แก่นักเรียนเหล่านั้นให้ได้เข้าใจว่าการคลุมฮิญาบตามแบบอิสลามนั้นคือการปกปิดร่างกายทั้งหมดยกเว้นใบหน้ากับฝ่ามือเท่านั้นไม่ใช่การคลุมหัวอย่างเดียวแล้วใส่เสื้อแขนสั้น
นี่นะครับก็พูดถึงเรื่องการคุมฮิญาบ
وكما رأيتم بعضهن تستر جميع بدنها ولكن بقميص وبنطلون ضيقة
ครับทางด้าน
توصفا بشكل بدنها أو
โต๊ะบริจาคนะครับก็ยังเปิดอยู่นะครับมีอาจารย์บรี
และมีอีกเรื่องนึงที่ฉันเคยเห็นมา
นะครับ
บางคนแต่งกายปกปิดร่างกายมิดชิดแต่ด้วยเสื้อผ้าและกางเกงที่มัน
มาดูในส่วนของ โรงน้ำชาตอนนี้ก็เก็บนะครับเรียบร้อยข้าวของก็คงจะหมดแล้ว
ทำให้ เห็นสัดส่วนของร่างกายได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาทั้งสองข้าง